ก็คลิปที่สองก็จะเป็น อีกพิมพ์หนึ่งแต่เป็นพิมพ์ปกโพนะครับแต่พระบาทเหมือนกัน นะฮะพระบาทเหมือนกันห่างนะครับ นะมีปกโพอันนี้อันนี้ใช่แน่นอน นะฮะ ปกโพยืนยันไปได้เลยนะครับ แล้วก็ พิมพ์ที่สองนะครับ นี่เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะ เกศบัวตูม นะเกศบัวตูม จ้องพระบาทปั๊บท่านรู้เลยว่าเนี่ยฮะมันมีพระบาทลงมานิดหนึ่ง นิดหนึ่งนะแล้วก็ดูตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ชัดเจนว่าเกศตูมนี่เดาไว้ก่อนว่าเกศบัวตูม นะครับ นะเพื่อท่านจะได้ไม่หลงทางเพราะว่า เกศบัวตูมเนี่ยจะกับปกโพมันใกล้เคียงกันเพียงแต่มีโพกับไม่มีโพเท่านั้นเองถ้าไม่มีโพก็มีตุ่มอย่างนี้ก็คือเกศบัวตูม ใช่ไหมครับดูไม่ยากใช่ไหมครับแล้วพระบาทตรงนี้ถ้าเป็นปกโพก็จะห่างนะครับ มันมันก็จะห่างเห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหม ใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยห่าง นะเพราะฉะนั้นท่านดูสององค์ นี้ท่านก็จะ ได้เป็นต่อกับคนที่ไม่ค่อยรู้นะครับ นะอันนี้ก็พิมพ์พิมพ์ต่อไปก็คือพิมพ์นี้นะฮะนี่ ทำไมถึงเรียกเส้นได้เห็นไหมฮะเส้นได้เนี่ยท่านดูที่ตรงนี้จะตรงมาเลยไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ แล้วข้อสำคัญคือ อรอบซุ้มเนี่ยจะเส้นเล็กนะฮะจะเล็กไปหมดนะฮะเนี่ยฮะตรงนี้ตรงนี้ก็เล็กตรงนี้ก็เล็กเล็กไปหมดนะครับรอบๆเนี่ยเกตไปนี้นะ เส้นได้ชัดเจนนะครับ อีกองค์หนึ่งนี่ให้ท่านดู เห็นไหมครับ ขัดสมาธิเพชรก็คือซ้ายขวาเนี่ย พระบาทท่านชี้เข้ามาในองค์พระ มีฐานแซมชัดเจนนะครับ นะเกศทะลุซุ้มเกศชนซุ้มนะครับหู ใบสี จะห่างกับ หน้าพระบาทท่านไม่ใช่โทษทีพระบาทอยู่นี่หูห่างนิดนึง นะครับแต่ดูเนี้ยสำคัญที่สุดตรงเนี้ยนะครับ นะ องค์ต่อไป องค์ต่อไปอันนี้คือคือให้ท่านดูหลายๆพิมพ์ นี่เห็นไหมครับ อ่า นะอันนี้จริงๆมันชนกันต่อนะครับพอดีมันกดพิมพ์พระแต่ตรงนี้ฮะจะเป็นวงรี นะครับนะจริงๆนี่ตรงเลยนะ นะครับดูเกตเห็นไหมฮะเป็นตุ่มอยู่นิดนึงจุดที่สองตรงนี้สังคติ นะครับสังคติ จุดที่สี่ที่ให้ดู นะครับ อาจจะเป็นหางลงยาวมาอันนี้พอดี มวลสารมันมันเก่านะฮะมันก็เลยนั่นจะมีหางยาวย้อยลงมานะครับเดี๋ยวจะให้ ดู นะ เปียกทองอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นะเส้นได้ นี่เส้นได้เห็นไหมครับ เห็นไหมตรงนี้ฮะตรงเลยครับที่เส้นได้ นะครับ นี่ตั้งปุ๊บเห็นไหมครับ ขัดสมาธิเพชรนี่ดูตรงนี้นะครับ สมาธิเพชรก็คือฐานแซมนะครับ วางปุ๊บเราต้องรู้เลยนี่เห็นไหมฮะ นะอันนี้คือนะชี้ลงมานิดนึงเห็นไหมครับมีร่องอย่างเงี้ยนะ ก็คือเกล็ดบัวตูมนะครับ อันนี้วางตูมนี่รู้เลยพิมพ์อะไร นะห่างนิดนึงเห็นไหมครับห่างนิดนึง นะปกโพ นะครับปกโพ เข้าใจนะครับดูตรงเนี้ยเป็นหลักก่อนแล้วก็เรื่องอื่นเป็นองค์ประกอบ องค์สุดท้ายนะครับ องค์สุดท้ายเห็นไหมครับ อ่านะที่ผมสอนไว้ ก็คือเป็นวงรีวงรีเห็นไหมฮะอันนี้จะตรงมาเลยไม่มีโผล่ข้างในจะเป็นวงรี มีสังคติสองข้างบนจะเป็นตุ่มอยู่หน่อยนึง แต่ตรงนี้ตรงนี้ดูตรงนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นหางเข้ามาชนซุ้มนี่นี่สองข้างด้วยนะครับดูข้างนู้นด้วยดูข้างนู้นด้วยนี่เห็นไหมครับ จะมีหางมาชนซุ้มนะครับนะเข้าใจแล้วนะครับวิธีดู เบญจปกโพนะครับไว้พบกันครับ